มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมขอเริ่มต้นนะครับกับเรื่อง เบาๆสบายๆครับ แต่ว่ามีคนติดตามเยอะนะฮะจากทางด้านสื่อออนไลน์ครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องแต่ก็เป็นเรื่องนะครับ พูดง่ายๆว่ามีผู้หญิงครับ มาชอบสามีของตัวเอง ไม่ชอบไม่ชอบเปล่านะครับยังมาขอ ร่วมหลับนอนกับสามีตัวเองด้วยครับและก็ขอหลับนอนเป็นแบบสวิงกิ้งผมก็ไม่รู้ว่าสวิงกิ้งมันคืออะไรนะฮะรู้จักเพียงแค่วงสวิงของการตีกอล์ฟนะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นวงสวิงกิ้ง ฝ่ายชายก็ไม่ยอมครับไม่ยอมบอกว่าคือ ไม่ยอมแล้วก็ สร้างความไม่พอใจให้แก่ฝ่ายหญิงที่มาขอหลับนอนด้วยพอฝ่ายชายปฏิเสธก็เลยขว้างมีดครับนะฮะขว้างมีดไล่ฟันว่างั้นครับ จนต้องหนีกระเซาะกระเซิงนะครับ หลบหนีมาอยู่ต่างจังหวัดเธอก็ยังตามมาอีกทีนี้ครับตามมาขอร่วมเพศอีกครับโอ้ยครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นเหมือนกันครับ ก็เลยทำให้ภรรยาของผู้ชายคนนี้สุดทนครับ ต้องมีการโพสต์ <laughs> ข้อความครับผ่านทางด้านโซเชียลมีเดียนะฮะแม่แต่ว่าโชคดีหน่อยนึงที่ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดออ่างเหมือนกันแต่ว่าเป็นอ่างทองครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่าเปิดใจสองสามีภรรยาในคลิปที่แชร์กันในโลกของออนไลน์มีหญิงสาวครับใช้มีดดาบพยายามทำร้ายแต่ไม่โดนสองสามีภรรยาเผยหญิงสาวในคลิปชวนสวิงกิ้งผมก็ไม่รู้ว่าสวิงกิ้งคืออะไรนะครับแล้วก็ฝ่ายชายก็ไม่ยอมครับจึงถูกถูกมีดไล่ฟันและก็ตามรังควานมาตลอดจนกระทั่งหนีกระเซาะกระเซิงหาที่อยู่ใหม่ก็หลายแห่งแล้วครับ จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอหญิงสาวใช้มีดพยายามทำร้ายชายหนุ่มที่ยืนพูดคุยอยู่ที่บริเวณหน้าห้องพักแห่งหนึ่งพร้อมข้อความว่าติดแฮชแท็กนะครับชวนสวิงกิ้ง ชายไม่ยอมใช้มีดไล่ฟันโดยหญิงในคลิปแอบชอบสามีของน้องที่โดนทำร้ายครับ ตามมาขอมีอะไรด้วยนะครับทั้งที่ตัวเองก็มีแฟนแล้วแล้วก็แฟนเขาเองก็ ผู้ชายเขาก็มีแฟนก็คือน้องเนี่ยเขาก็ไม่ยอมครับ จนต้องย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่เพชรบูรณ์หลังจากที่ทราบว่าทั้งสองคนย้ายหนีมาอยู่ที่เพชรบูรณ์ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ตามมาจากกรุงเทพครับมาถึงเพชรบูรณ์เพื่อมาขอสวิงกิ้งครับแต่สามีของน้องไม่เล่นด้วยครับ แล้วก็ผู้หญิงทนไม่ไหวก็เลยเอามีดไล่ฟันแต่ก็ไม่โดนครับขณะนี้สองสามีภรรยานี่เกิดอาการหวาดกลัวครับต้องย้ายที่พักเพราะกังวลว่าผู้หญิงคนนี้จะตามมาก่อกวนแล้วก็ทำร้ายร่างกายอีกครับก็ฝากหน่วยงานด้วยค่ะหากมีอาการเช่นนี้ควรจะรีบพาไปปรึกษาแพทย์อันตรายนะคะนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กถึงขนาดไล่ ขนาด ถึงขนาดไล่ฟันคนเพราะมีความต้องการทางเพศนี่อาการหนักเอาการค่ะนะความต้องการทางเพศสูงนะครับเป็นอย่างนั้นครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านนักข่าวสายออนไลน์ครับก็หูผึ่งแล้วครับเลียปากรวบๆเลยครับ ตามไปที่พื้นที่เกิดเหตุครับเมื่อวานนี้ครับที่ศาลาริมถนนแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับเพื่อไปขอพบกับสองสามีภรรยาในคลิปนี้ ทางด้านสองสามีภรรยาเองก็ได้มีการเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางด้านภรรยาวัยสามสิบแปดปีเธอเองก็เปิดเผยเรื่องแต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวหันหลังให้นะครับผู้สื่อข่าวก็ได้เนื้อหาแต่ได้เพียงแค่แผ่นหลังของเธอไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าเพราะว่าเธอบอกว่าเธออับอายเหมือนกันครับที่มีหญิงสาวมาชวนสวิงกิ้งนะครับ เธอก็บอกว่าหญิงสาวภายในคลิปนั้นครับอยากจะมีอะไรกับแฟนของตนเองครับเหมือนจะชวนไปสวิงกิ้งแต่แฟนของตนเองนี่ไม่เล่นด้วยและตนเองก็ไล่ให้เขากลับไปนะครับเขาเองก็โมโหครับแล้วก็เหวี่ยงมีดนะครับเหมือนจะทำร้ายครับเฉียดหน้าไปเพียงแค่นิดเดียวเองครับ ซึ่งตนเองกับแฟนหนุ่มนะครับก็เปลี่ยนที่อยู่ก็หลายแห่งแล้วนะไม่อยากให้มาวุ่นวายอีกขอให้จบเพียงแค่นี้ขอให้มันจบที่รุ่นเราครับต่างคนต่างอยู่ว่างั้นครับ ทางด้านนักข่าวเองก็เลยเสื่องตามองทีนี้ครับสอบถามถึงชายวัยชาย ชายหนุ่มวัยสี่สิบปีนี่เป็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์นะครับเป็นหนุ่มใหญ่ ก็กล่าวว่าจริงๆแล้วนี่คุณนักข่าว เขาเองคงอยากจะทำร้ายแฟนของผมมากกว่าที่จะมาทำร้ายผมนะซึ่งผมเองก็ได้ปฏิเสธไปหลายครั้งหลายคราแล้ว ไม่ได้นึกเสียดมเสียดายแต่ประการใดนะครับ นะฮะและก็ไม่เคยอยากจะจะไม่มีความสัมพันธ์ใดๆด้วยและก็ขอความช่วยเหลือไปหลายที่หลายทางแล้วและก็มีการพูดคุยกับหญิงคนดังกล่าวภายในคลิปว่าสามารถจะพูดคุยปรับทุกข์สลัดทุกข์สุขดิบได้นะครับแต่ว่าเรื่องสำคัญแบบนั้นเนี่ยขอเถอะนะครับ ไม่ใช่ว่าขอไม่ใช่ขอทีนะขอเถอะขอยกเว้นก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องมาตลอดเลยตนเองกับแฟนสาวที่อยู่ในก็หาที่อยู่ที่หาที่อยู่ใหม่นี้ไปหลายแห่งแล้วเพื่อหลบหนีเธอและก็เพื่อความสบายใจของตนเองแล้วก็แฟนสาวด้วยนะครับนี่ทางด้านหนุ่มใหญ่ก็เปิดใจอย่างนี้ครับอันนี้เป็นแฟนสาวนะครับอันนี้ก็เป็นหนุ่มใหญ่ฮะเขาเองก็ ขับรถจักรยานยนต์นะฮะ พยายามที่จะหลบหนีมาหลายจังหวัดลองคิดดูว่าหนีจากกรุงเทพนะครับมาถึง เพชรบูรณ์ตอนนี้หนีออกจากเพชรบูรณ์มาที่อ่างทองครับ เพราะว่าโดนผู้หญิงรังควานนะครับอยากจะขอสวิงกิ้งด้วยแม่ ไม่รู้ว่าสวิงกิ้งมันคืออะไรเราก็ไม่เข้าใจนะฮะรู้จักเพียงแค่วงสวิงของทางด้าน การตีกอล์ฟครับอ่ะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะฮะกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่ มีรถมีรานะครับต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการให้บริการนะครับเป็นตรอด้วยนะนอกจากเป็นอู่ซ่อมแล้วมีตอนนี้ล่าสุดนี้เปิดให้บริการเป็นตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนนะครับเปิดทุกวันแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ตัวเราเจ้าของรถก็กลับบ้านกลับออฟฟิศไปเขาเองก็บริหารจัดการพอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งเอาคุณพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดง่ายจริงๆครับชีวิตนี้ดีดีครับมันง่ายครับโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดเพิ่มบริการเป็นตรอครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับนะครับ เทศบาลโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีถนนเขื่อนธานีครับ สำหรับผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตลาดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะเป็นทางด้านเรืองทวีห้าแยกวารินนะครับนี่คือสูตรต้นตำรับของแท้จากตราดเลยนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับ สมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้ต้องทีมงาน Clean Radio ครับ